สวัสดีครับ FC ลุงป่องมงคลโคราชครับมากันอีกแล้วครับ มาชมงานสตรีทฟู้ดนะครับ ก็ชื่อคล้ายๆกันนะครับ แต่ละสถานที่ก็อาจจะเปลี่ยนชื่อไปบ้างนะครับ เอาเน้นๆก็คืองานบอลลูนนั่นแหละครับ บอลลูนลมยักษ์ บอลลูน มีสัตว์ต่างๆ นานาตัวใหญ่ๆ ตัวบักเอฟตัวบักเอฟแปลว่า big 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 แปลว่าใหญ่นะครับ วันนี้งานก็เริ่มกันที่ตำบลหัวทะเลนะครับ เทศบาลตำบลหัวทะเล ทุ่งทะเลเขาเรียกว่าตลาดน้ำ ทุ่งตลาดน้ำหัวทะเลนะครับ มาดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง คนจะเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูครับ จากลุงป่องมงคลโคราชครับเชิญครับ วันแรกวันแรก เป็นหมื่นเลยเนี่ย
เชิญเลยนะครับอร่อยต้องลองนะครับโคหมูย่างหมูย่างบาร์บีคิวนะครับ
ซาลาเปาทอดไหมคะ
แล้วก็กองกองกอง
กี่บาทครับกี่บาท
เป็นนครปฐมทอดกรอบได้นะคะแล้วก็กอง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 
ซาลาเปาทอดไหมคะ
กี่บาทครับกี่บาท
พริกน้ำปลาไหมคะแม่ 50 บาทค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ฝั่งนี้ตามฝั่งนู้น
มาได้นะคะปลาบกนะจ๊ะลูกละตัวเลยค่ะได้นะคะ
3 ดอก 20 บาทดูใกล้ๆเลย
มาได้นะจ๊ะปลาบกไหมคะ ปลาบกไหมคะปลาได้นะจ๊ะลูกละตัวเลยค่ะแต่แค่ดอกเดียวเลยนะคะ
ลูกเดียวได้ตัวใหญ่นะครับ
มาได้เลยครับ
มาได้นะคะปลาบกไหมคะ
โอ้ยฝาต้องตรงดิ ไม่ตรงตูดลงไปเราต้องโจนอย่างนี้
ลูกเดียวได้เลยครับไม่ต้องสะสมเลยมีรางวัล
ดอกเดียวได้เลยหลอกละตัว
ได้ตัวใหญ่เลย
ดูแค่ มาได้เลยครับดอกเดียวได้เลยดอก
อันนี้นัดเดียวได้เลยนะคะนัดละขวดเลยค่ะยิงร่วงได้เลยจ้ะ
มาได้3 ดอก 20 บาท
ยิงร่วงได้เลยนะคะ
มาได้เลยครับดอกเดียวได้เลยนะ
นัดละขวดจ้ะ ได้นะคะยิงร่วงได้เลยจ้ะ
ดอกละตัว
เปิดโต๊ะ
ตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของในนั่งห้อง น้ำตาไหลเพราะปากฟ้า ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันพบ ได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ฝัน จบแล้ว
ตัง
ไปเดินกลับเดินกลับ